วันนี้ฉันต้องได้กินชาบูหม้อไฟ คือตัวอะไรนี่ ที่นี่คือชาบูฮ่องเต้ โอชิตะ สุโกยสุโกยสุโกย โอ้ยบ้านนอกเขากินนี่เลยเนาะห้าขวบเอ้ย เอาตาปลาหมึกก็บ่ออก มันตาปลาหมึกวะเนี่ย กินยังได้นะโอ้ยบ้านนอกแห้งแท้ ช้อนในตักครับ แบบนี้เลย แซ่บๆ อืม ตาปลาหมึกเลย ยอมแพ้แล้ว น้องธงนี้เขาไว้เพื่ออะไร อย่างนี้เหรอ ถ้าไม่เรียกไม่ต้องยก มั่วเขาไปหมด
จักการออกมาแบบ คนใส่เสื้อกล้าม
ไปมาแล้ว จอดหน่อยจอดหน่อยโอ้มาจอดเลยวะเมื่อนี่เลยวะ อุ้มมันขึ้นรถน้ำบ่วะ เดี๋ยวกินเสร็จผมจะอุ้มหุ่นยนต์ขึ้นรถด้วยครับ รอชม
เอาต้อง เอา ผีบอก
ดูสิว่าหุ่นยนต์มันจะร้องไหมเดี๋ยวผมอุ้มแม่งขึ้นรถเลยกินเสร็จเจอกัน ขอถามคุณคำเดียวว่าแซ่บบ่
อืมแซ่บมากเลย
สู้ยกโปรด้วย Very good สุโกย นี่พ่อแม่พี่น้องมาถึงญี่ปุ่นแล้วเราก็ต้องกินสไลด์ เรามาเมืองถึงเมืองญี่ปุ่นแล้ว
เราต้องหลิวตาตาม
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้เรามาเมืองโอซาก้า
เราต้องมาในเราต้องหลิวตาตาม
อยู่เมืองโอซาก้าครับพี่น้อง
ต้องหลิวตาตามด้วยนะ
นี่คือสาหร่ายญี่ปุ่น คันบ้านผมเขาเอิ้นว่าชิตะลืนน้ำครับ นี่อยู่น้ำไหหน้า
ให้กินน้
อยู่กับไหหน้าจังหน่อย โอ้
ำ
ใส่บักพริก
เขา ไอ้
ข้าวคั่ว
ที่จะ
หัวหอยนำจังหน่อย
บอกไว้
บ่ต่างกันเลยครับลาบเทา
พ่อไปเบิ่งของออมดู
สาหร่ายญี่ปุ่น แซ่บ
พ่อไปเบิ่งมันดู
อืม
ห้องน้ำ
มันบ่เคยจอดเฮาเลยเด้อเอา ขอทางด้วยครับ ขอทางด้วยครับ อ้าวมันบ่ไปหรอกมันที่ไหน ไปแล้วครับ คนกับหุ่นยนต์ก็ไปด้วยกันครับสโกย
ใช่ไหม
เดียดเดียว
ไม่แล้วครับ จอดคุยกันก่อนจ้า ไปอาลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
ยินก็เก็บ
ห่อน้ำซุปเมื่อให้น้ำเลยเด้อสิไปต้มมาม่าเนี่ย นี่ห่อน้ำซุปกันครับ